สวัสดีค่ะ พบกับแนทเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้าน Siam TPL วันนี้แนทจะพามาทำความรู้จักกับยางโตโยตัวใหม่ค่ะ ยางโตโยตัวใหม่เนี่ยเขามีชื่อรุ่นว่า Open Country RT อ่ะได้ยินไม่ผิดค่ะว่ามันคือ RT ตัว RT เนี่ยไม่ใช่ทั้งดอกยาง AT และ MT แต่ว่ามันอยู่ตรงกลางค่ะ ระหว่าง AT กับ MT ตัว RT นะคะจะมีความหยาบมากกว่า AT นะคะ แล้วก็ มีความละเอียดมากกว่า MT นะคะ ตัว RT เดี๋ยวเราพามาดูลายดอกยางสวยๆตัวนี้เลย ลองเข้ามาดูใกล้ๆแล้วที่บอกว่ามันมีดอกยางที่หยาบกว่า AT นะคะ เราจะให้ดูตัวอย่างลายยาง AT ตัวนี้ ตัวนี้คือ ลายยาง AT นะคะของ BF Goodrich นะคะ เขาจะมีหน้าตาที่ละเอียดกว่ายาง RT แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า มันจะมีความละเอียด ละเอียดมากกว่าตัว MT นะคะ ตัว MT คือตัวนี้ ตัว MT คือตัวนี้นะ เขาจะมีบั้งที่ใหญ่กว่านะ โอเค แล้วยางตัวนี้นะคะ เขาจะมาด้วยแก้มยาง sidewall ที่แข็งแรงและลายสวยมากเลยนะ แล้วสีน้ำเงินสีฟ้าๆน้ำเงินตัวนี้นะคะ มันสามารถล้างออกได้นะ ล้างออกแล้วจะ เป็นตัวสีขาวสวยงาม แต่ถ้าใครนะคะไม่ชอบตัวหนังสือขาวนะ เราสามารถพลิกกลับด้านเลย พลิกกลับด้านมาเป็นตัวหนังสือดำได้ จะขอบอกนิดนึงว่าถ้าที่ต่างประเทศนะคะ มันจะเป็นตัวหนังสือดำแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่ในประเทศไทยเลย ลูกค้า คนไทยชอบเป็นตัวหนังสือขาวใช่ไหมคะ เราก็เลยสั่งผลิตเอาใจคนไทยเป็นตัวหนังสือสีขาวสุดเท่แบบนี้เลย แก้มยางเขามีความแข็งแรงมากนะคะ แล้วในแต่ละรุ่นนะคะ เขาจะมี ค่าเขาเรียกอะไรอะชั้นผ้าใบที่แตกต่างกันไปตามแต่ละเบอร์นะคะ ตอนนี้นะคะสินค้าจะมีในไซส์ 265 70 16 265 75 16 นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก 6PR แต่ละเบอร์ค่ะ บางตัวก็จะเป็น 8PR อย่างเช่น 265 70 17 265 65 17 อย่างเงี้ย ก็จะมีความหนาของชั้นผ้าใบที่แตกต่างกันไปเหมือนกัน แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางที่ Import มาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็น Made in Japan นะ คือถ้าเกิดเขามาจากญี่ปุ่นเขาก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะตีตาตีประเทศนิดนึงว่า made in Japan ตัวนี้เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะหา ไอตัวญี่ปุ่น made in Japan ให้ดู อ๋อ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นยางปี 21 แล้วนะคะ ยางล็อตนี้เป็นยางปี 21 แล้ว ตัวนี้เป็น 6PR ที่เมื่อกี้พูดถึงเป็นชั้นผ้าใบเป็น 6PR นะคะ Made in Japan ถ้าไม่ Japan นี่เอามาปาใส่หน้าได้เลยนะ Made in Japan <laughs> ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ นี่ Made in Japan พามาดูค่ะ Open Country นะตัวนี้ Made in Japan ตัวนี้นะคะเหมาะกับสายลุยนะคะ ถ้าไม่ลุยไม่ต้องคุยกันนะตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะจะมีบล็อกดอกยางนะคะ เป็นรูปตัว L นะ ตัวนี้มันจะไอตัวบล็อกดอกยางรูปตัว L เนี่ยค่ะ มันจะช่วยลดการสึกหรอไม่เรียบนะคะ ของตัวหน้ายาง แล้วด้วยร่องยางเขาที่ใหญ่แบบนี้นะคะ จะช่วยสลัดหิน สลัดดินโคลนนะคะ ลุยทางดินหินโคลนสายทรายอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยนะ แต่ว่าถ้าเจอน้ำนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่สู้น้ำแล้วถ้าเกิดว่าใครคาดหวังนะคะว่ายางแบบนี้จะเสียงเงียบนะ เป็นไปไม่ได้นะคะ มันมีเสียงมาอยู่แล้วแน่นอนด้วยลายดอกยางแบบนี้ ถ้าใครนะชอบเป็น ลายดอกยางที่เงียบคาดหวังว่าเงียบต้องใช้ HT ค่ะ อย่าคาดหวังอะไรกับยาง ATMT หรือว่าจะเป็น RT แบบนี้ คือมันไม่มีอะไรที่ จะได้ทุกอย่างในหนึ่งเดียวนะ ก็ต้องเลือก และถ้าเกิดว่าใครติดตามถึงตอนนี้ช่วงนี้ของคลิปแล้วนะคะแนทมีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการทางหน้าร้านของเรา หรือว่าจะกดสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ นี่ค่ะ กระบอกน้ำนะคะโตโยหรือว่านิโตะนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบอกน้ำ Lock and Lock นะคะ คุณภาพดีระดับพรีเมียมเลยนะคะ แจกฟรีไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านเราหรือว่าซื้อสินค้าจากร้านเรานะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้กระบอกน้ำแบบนี้นะคะ เรามีหมวกสุดเท่ค่ะ หมวกสุดเท่ของโตโยนะคะ โตโย และนิโตะค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะใช้โตโยหรือนิโตะค่ะ รับประกันความเท่สวยกริบมากเลยนะตัวนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ถูกใจชอบใจนะ ฝากกด subscribe ให้แนทด้วยนะคะ แล้วฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแนทและก็กิจกรรมดีๆจากทางร้านนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอฝากร้านเอาไว้ด้วยนะคะ ร้าน Siam TPL Maxshop นะคะ อยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือใครอ่ะใจร้อนอยากโทรต่อสายตรงมาที่แนทได้เลย 082-249-2295 นะคะ วันนี้แนทไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ